เอาล่ะฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผม LEO18 Channel ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Friday Night Funkin' เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาอยู่กับใน mod อ่า mod pack นะครับ เป็นการรวมแทบจะทุก mod นะครับ วงเล็บแทบนะ เออ นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าฟรีเฟซดู นี่มันจะเป็นการรวม mod แบบนี้นะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเล่น monochrome ให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มันโหลดอยู่ โอ้หวัดดี เฮ้ยโย นี่นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อไหร่ลูกศรจะมา อ๋อ นี่ไงลูกศรมาละ เตรียมนิ้วพร้อมกด โอเคนะครับ ก็ยังกดได้อยู่นะครับ โอเค ผมอยากรู้มากเลยว่า <laughs> มาสภาพปกติไม่ได้ไงวะ มาสภาพนี้โคตรหลอนเลย เฮ้อ ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะติดเหลืองไหมนะท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้ติดเหลืองก็กดไลค์อื่นให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าถ้าติดเหลืองนี่คือผมร้องอ่ะ <laughs> อย่าเหลืองนะขอร้อง จริงๆตั้งใจจะจะทำลง YouTube มาเล่นมากนะแต่กลัวเหลือง แต่ไหนๆก็ไหนๆละ ลองลองลองทำดูหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าถ้ามาเหลืองก็คือ ผมอยากจะร้องไห้อะถ้าเหลืองจริงๆอะถ้ามันติดนะ ขอเถอะนะ YouTube อย่าติดเหลือง ขอร้อง โอเคนะ โอ้โหโอ้โห นี่ก็รัวลูกศรจังเลยเฮ้ย นะ โอ้ วัดตับ เฮก เบลอ โอ้โห รัวอะไรขนาดนั้นมันไปโกรธใครมานะโมโนโคม มันชื่อนี้เปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมเห็นเขาเรียกกันโมโนโคมนะฮะ โอเค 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 รู้สึกว่าใกล้จะจบเพลงแล้วนะครับ เหลืออีก สิบเก้าวินะครับ อู้ โอเคได้ใกล้จบเพลงละ เอื้อ แหกปาก แหกปากทำเพื่อ โอเคนะครับ ก็จบเพลงแล้วงั้นก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย